มึงแหน่พี่น้องจูมแดง้ข้าม
อุ ย ปุ้ย
อันตัดอยู่
อันตันอยู่เด้อจ้า
โอ้ดอกนึง
พี่น้อง ตาสะอ่อนเนาะ
เอ้ย
สวยขยี้ใจเลย
เอ้ยสามดอกงามๆเลย
มันเป็นใจข่อยอ่อนซ้อนบ่จ้าว่า
ดอกสมบูรณ์สำนักเนาะ
หืม พูน
อ่ะก็สวัสดีทักทายกันย่ำเสาๆคือเก่าล่ะพี่น้องพอแต่แจงมากกับผ้าพี่ผ้าน้องเขาปลาหาอยู่หากินหาเก็บเพชรทุกมือทุกมือพี่น้อง ทักทายกันเสาร์วันที่สิบเก้าแม่นบรรยากาศ
แม่นจ้าสวัสดีค่ะ มาหลุดน้ำกันเด้อใจว่าใจเกียรติกับคนตองปลาที่ใดที่มานเฮ็ดคือหมู่บ้านบ่จ้า ไม้เก่าเนาะปลาน้องเมกจ้า
อ่ะ หลุนน้ำกันไม้เก่าไม้เดิมนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนไม้ไปไอ้ทั้งไหนดอกช่วงนี้ก็สิอยู่ไม้เดิมๆนี่ล่ะ หลุนความใดความหมาน้ำกัน อ่าสวัสดีทุกคนทุกท่านคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อบรรยากาศ
โอ้ยก็พอแล้วเนาะไม่แต่งามๆ
อ่า ดอกงามๆเฮ็ดนาแหล่พี่น้อง
พี่อีก
ตามมุมตะโลโคกเนาะ
แม่นจ้างามงามพุ่น
โอ้ยดอกงามๆตัวละบ่
ปูน ปูน สีเพิ่น พี่อีกจ้า
จูมขึ้นไม้งามๆพี่น้องตัวนี้
ไม้ก็บอกทุกมือทุกมือเนาะ
บอกไม้ทุกมืออยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องก็พากันถามว่าคนส่องป่าเก็บไม้ได้ไม้ใดก็บอกทุกมืออยู่พี่น้อง
แต่ดอกงาม
สองจุ่มพี่น้อง หางแหล่ ว่าแต่แจงมากกับผ้าพี่ผ้าน้องเขาป่าเก็บเพชรเอารถพี่น้อง เขาอีกเนาะ
ก็อีกจ้า
หางแหล่ดอกงามๆอุ้ยขาเนาะขาอวบดีแห้ง
โอ้ยรุ่นนี้เนาะ อวบแม่
ขาวๆโอ้ยยังแทะ
ไว้
อุ้ยยางงามอยู่ตัวนั้นมันอยู่ใต้ใบตอง
อุ้ย ตัวนี้งามเนาะ
อุ้ยยางสวยเลยพี่น้องคุณ
แทะแทะกับแทะแบบงามๆล่ะจ้ะ
ฮะพอพี่พอน้องบรรยากาศเอิ่มครึ้มคือเก่าละพี่น้องเมื่อคืนก็ใส่อยู่เบิดคืนฝนก็ได้ว่านพี่จูมบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะตัวนี้เป็นจูมของเห็ดกอนาแห้ง
แม่นจ้ะ
หนึ่งจิ้มแจ่วแสบคือกันเด้อพี่น้องตัวนี้ มันเป็นละโงกสิเกิดบ่ยายเกต
ละโงกหิน
ตัวนี้ละโงกหิน ตัวนี้เป็นละโงกหินเด้อพี่น้องนี่ อืม
เอ้าจะเห็นตัวนั้นบ่
อืม
ที่เขาเห็นอยู่ตั้งนี่
เห็นคนละหม่องบ่
เออ
โอ้เฮ็ดละโงกมีสิทธิ์เกิดได้นี่พ่อบ่
พ่ออยู่เฮ็ดก้อนหนาแหงงาม
ผมมาเอาปีก่อนเฮ็ดหน้าแหล่ดอกมันงามตรงนี้ นี่ดิ ข้างนั้นจูมบ่โอ้พี่เห็นบาน
ๆเออ เอาอยู่
บานงะ
บานกับโบตีเฮ็ดตัวนี้พี่
อืม
เป็นสวยๆเลยจ้ะ
นี่เป็นเห็ดกอหน้าแห้ง
คือสีหมานแต่ดอกงามๆแต่พอใหญ่มัน
อยากหูไม้ละเอียดกับเบิ้งคลิปจนจบพี่น้องก็ค่อยสิหูพ่อบ่
พ่อชูมากเลย พี่ทั้งเฮ็ดแล้วแหละทั้งเฮ็ดกอ
เห็ดกอหน้าแห้ง
เทละดอกกับโบตีดอกกันสิงามปานนี้พี่อีกพี่
อืม โอ้ยดอกนี่หน้าแหล่ยางงามเลยพี่น้องคน
โห แหล่เป็นแหล่เลยจ้ะ
โอ้ ฮะมันนี่เริ่มเห็นหลายเนาะเห็ดกอหน้าแห้งเนาะ
เนื้อ เริ่มเห็นลายจ้ะ
จุ่มกำลังงามๆเลยพี่น้องนั่น พี่ใช้เกตดอกหนึง กอหน้าแห้ง
โอ้มันนี่คือเห็นหลาย
มันเริ่มใหญ่ทีละนี่
หมู่ว่านมันสิหน่อยเนาะ
อืม จิ้มแจ่วแสบคือกันเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้มื้อนี้เริ่มเห็นเห็ดกอหน้าแห้งเนาะ
แม่น ปีอีกจ้ะ
ผลดอกหนึ่ง การหาอยู่หากินก็จังสิล่ะพี่น้องเดายากบ่ฮู้ว่าสิหมานเฮ็ดหยังกะลุ้นนำกัน มื้อต่อมื้อพี่น้อง อีกดอกหนึงงามๆเลย
เจ้าเฮ็ดมันนี่มีแต่ดอกงามๆเนาะ
อืม พ่อบ่ทั้งนั้น อุ้ยดอกยางงามเลย นี่ดอกเดียวบ่
พุ่นอีกดอกหนึ่งทางขาง
อีกดอกหนึงแบ่งแน่พี่น้องแบ่งกัน
เมื่อวาน เมื่อวานว่ามันหาค่ะกันยังได้บานเนาะ
อืมจุ่มหนึงพี่น้อง
พี่อีก
หาเฮ็ดหน้าแหล่ลังแดดนี่ต้องซอกแซกแน่เด้อพี่น้องสายตา สายตาบ่ขี้เด้อนี่ย่างผ่านเลยเด้นี่
แมน
อีกดอกหนึง
สอง
สองคนตัวละนี่
อ๋อเจ้าจะมาว่าดอกหนึ่ง
เล่งเล่งดอกใหญ่เด้ว่างั้นบรรยากาศเป็นตาเฮ็ดปัวเกิดแต่เนาะ
เกิดมาเนี่ย
เป็นก้อนหน้าแหงพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นี่น้องมีแต่ดอกงามๆ
มันจะเฮ็ดโดดเดียวเด้อมื้อนี้
เฮ็ดหยังยายเกดตอนหนาที่แดงๆนั่นเด้
โอ้เฮ็ดอันนั้นอันนั้นพอแนมเห็นพุ่นเฮ็ดทาน
เออแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดหน้าแหล่ได้นี่ หน้าแหล่ของเฮ็ดทาน
เพราะว่าเฮ็ดทาน
โอ้เฮ็ดทาน นะกำลังบานงะพี่น้อง
อุ้ยปุ่นจุ่มหนึ่ง
ดวงเพดอกใหญ่แล้วก่อน เตตาเด้
ตรงนี้
อ่ะนี่จูมเพิ่น
อุ้ยคืองามแต่พ่อใหญ่ทานตน
อืม นั่นใบตองเนิ่นๆแมนบ่นะ
ใช่
คิดว่าแมนได้น่ะ
ใบไม้
บ่
หักใหม่ มาใส่
อืมตัวนี้เป็นแดงมัน
แดงมานจ้า
เฮ็ดทาน
นี่จะดอกงามๆนี่เลย
ดอกยางงาม เฮ้ยมีแต่จุ่มงามๆเนาะบ้านนี้
แม่นจ้ะ
เฮ็ดทานพี่น้องจุ่มงาม เกือบเนาะ อ่าตัวนี้มีรอยแท้อยู่พี่น้อง
โอ้บ่ได้ตัวนี้บ่ได้จ้ะ
ได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอาอุ้ยดอกยางงามเนาะ
อืม
อ่ะเป็นเห็ดกอพี่น้องโฮมนี่
เอาภาพเนี่ย
ยังได้ภาพบ่เอาลุย
อืม ตีละขาผม
อวบดีในโฮมนี่
บวบเนี่ยว่ะ
ปลายฝนเพิ่นสิออกหลายเด้อพี่น้องปีกายนี่ได้เป็นตากับยายเกดได้นี่พออีกบ่
แม่นจ้ะพออีกสาม
สามจุ่ม
ไม่หนีสองในหันกำลังเริ่มพ่อใหญ่
กำลังเริ่มทีละนี่
ปุ่นอีกจ้ะ
ผลจุ่มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปฟังผล ถามว่าโดนแทะนี่บ่แม่นเฮ็ดกอพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พุ่นพุ่นพุ่น
ฮะ
พุ่นแม่นได้พุ่น เห็นบ่
เออเห็น
<laughs> เพิ่นโผล่ใบตองขึ้น เอาแนมมาเห็นดอกนี่ยายเกดแนมกันไปผลไปเห็นอีกดอกหนึงพี่น้องงามๆเลยพุ่น
เดี๋ยวเมียนกล่อง
เอา เอาตัวนั้นก้อนเลยงามหลาย
เมียนกล่องกัน อืม โอ้ย ตะปุอยู่เนาะ
อืม ดอกหัวตัวนี้นะ
อืมโอ้ ใหม่ๆนี่กะบ้า
ย่างหาทางลุมเด้อ
จ้า
เดี๋ยวสิย่างทางเทิง
นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง
แหน่ออกไปทางหลังเนาะ
สองที่นี่ก็สอง
นั่น
ยังกินเพิ่นเบิด
นะการเดินทางของคนส่องป่ากับยายเกดกับประมาณนี้แหละพี่น้องบางเทื่อกระเดาบ่ได้เด้อพี่น้อง
ว่าสิหมานเฮ็ดหยังเนาะ
อืมมาสิหมานเฮ็ดหยัง ไปตามไม้ตามหม
ตัว ตัวนี้เหลือแตะขา
เขาเอาไปกินเบิดเนาะ
เออ
เจ้าของเพิ่นเอาสองจุ่มงามๆ
เฮ้ย เขาทาเต้นมาเมื่อนั้นบ่ได้พ่อดอก
อุ้ย เริ่มเห็นละโงกหิน มีสิทธิ์เห็นละโงกเกิดได้นี่เนาะ
นี่สินี่สิ
จุ่มนี่กำลังดันดินขึ้นพี่น้อง
คอยว่านี่ก็แม่นนี่
ใช่
นั่น
โอ้แม่นอีหลี
เอ้ ยมันกำลังดันดิน
นั่นกำลังดันดินขึ้น เอาได้สิบสิบเอ็ดจุ่มเลยเด้อพี่น้องผมนี่
สิบเอ็ดจุ่มนี่นี่
บางเทื่อช่วงเพิ่นออกคักๆคนบ่มาก่อนเนาะยายเกดเป็นแดงๆอยู่เนาะ
โอ้ยปีกายได้ตาเคิง
อืมเต็มกระบุงเต็มกระตาเมื่อไอปีที่แล้วพี่น้อง แดงมานพี่น้องจุ่มงามๆเลย
เฮ้ย
ว่าสิถอยบ่แม่นเด้อพี่น้องเฮ็ด
บอบอ
เดาหยากแฮงยังวะ ฮะปอกของดำบ่ป่ะนี่
แม่น
อุ้ย มันคือดำไปตาหักแทบนี่พี่น้องดำเห็ดตุปุอยู่
อุ้ย ได้จักตาเด้ปุ่น
เบิ่งแน่ขาปุ้ย
เปิดคำสิเบาเลยขานี่
ขาเต็มกำมือเลยเนาะ
จ้า
ผึ่งดำสองดอกงามงาม นี่จูมไปตาหักแห้ง
อืม
อุ้ย
เริ่มแล้วเด้อเฮ็ดเผิง
กำลังบานงะตัวนี้
แม่นจ้ะ
เอ้ยแห่งสีดำแห่งปิลีในอุ่มเนาะ อยู่ในอุ่มตลกโขกเลยพี่น้องดอกเบลอ
เอาที่แรกเขาก็ยังว่าบ่แม่นเห็ดยังว่า
อ้าวมึงแน่ดอกเบลอเลยพี่น้องพูด
เห็ดเด้นั่น
อ๋อตัวนั้นกระจุมหนึ่ง
แม่น
เบิ่งบดีบ่เห็นเด้อพี่น้อง ดำใดดำดีเฮ็ดหยังแดงมัน
แดงมานจ้ะ อุ
ตัวนี้เฮ็ดนาแห้ล่พี่น้อง
ย
อยู่โดดเดียวที่จะเพิ่นสมบูรณ์
บ่ผีคนเปื่อย
บ่อีกดอกนึงนาแหล่
อืม ออกร้อยออกที่ละเนี่ย
อ๋อแม่นที่พอเรื่อยอยู่บ่บัดนี้
ปรับระดับสายตาใหม่เฮา
อืม มองเพิ่นเคยเกิดหลายพี่น้อง
แม่น
สองดอกพี่น้องเพิ่งดำ เอฟซีทันหนึ่งคือที่แม่นได้อยู่ดอกคือบานนี่
เก็บเหล็กผสมหน่อยให้แล้ว
อืม จำพวกเฮ็ดผึ่งปีนี้เพิ่นบ่ปานใดพี่น้อง คือสิเป็นน้ำสภาพอากาศอากาศร้อนนั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดบ่ดีปานใดก็น่าแห้งจุ่มนึง
กันพอก็มีแต่งามๆเด้อเห็ดมื้อนี้
อืม เป็นเป็นเฮ็ดทาน
มีแต่ดอกงามๆเด้อเห็ดมื้อนี้
อืม แต่ว่าบ่เป็นโมเนาะจุ่มนึง
แม่นจ้ะ ตาแนมอยู่นี่แต่ว่าไปเห็นเห็ดผงดำอยู่พุ่น
โอ้โหพุ่นเนาะ
แม่น
จุ่มมักงามพี่น้องเพิงดำป่านนี้ยังแนมเห็นอยู่เนาะ อีกจุ่มนึงงามๆพี่น้องเพิงดำ
ตาข่อยแน่นอนนี่สมสมกับมาของดำเนี่ย
แน่นอนแน่นอน ยอมรับอยู่ เฮ็ดทานอีกดอกนึง
เฮ้ยกำลังงามเด้อ
ทองยังสวยอยู่ อีกดอกนึงเฮ็ดทาน
เฮ้ย
โอ้ยางสวย ตัวนี้กอลังเขียว อีกบานนึงพี่น้องเฮ็ดนาแหล่
ขึ้นมาทำนี่ก็เศร้า
หมดลิ้นก็เพราะหมดลิ้นบานนี่ <laughs> ได้เคี่ยว
ฝกโดง
อืมแล้วพี่
เอา โอ้บ่ได้ตัวนึง ได้ตัวนึง
ฝนตกหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
แดงข้ามพี่น้องตัวนี้
แกงได้อยู่จ้า แหล่ม่วงเนาะ
เก็บเหล็กผสมหน่อยเด้อกระมันคือเก่าละพี่น้องเคยมัน
แม่นจ้ะ
อีกจุ่มนึง
จุ่มหนึ่งจ้า
อุ้ยแดงมันแม่นบ่ปานเฮ็ดก่อพี่น้องมึงแน่
แม่นละเนาะ ให้เขาเอิ้นเฮ็ดกอม่านจะเป็นหยัง
ดอกสมบูรณ์ครับ
โอ้ยอยู่ในหันหมองเขารีวิวปีนั่นเนาะออกให้อยู่
อืมออกไข่อยู่ได้บ่ดอกนี่
ได้ ปุ้ย
เฮ็ดหยังทางนั้น
เพิ่งขึ้นมิน
อุ้ยสองจุ่มเนาะ
ข่อยว่ามันเฮ็ดหยัง อุ้ย
อุ้ยงามแม่งพี่น้อง
คุณแขนนันตันเลยจ้ะ
ตัวนี้เพิ่งขาวดอกแรกของมืออุ้ยจุ่มหน่อยเพิ่นปิดไว้เนี่ย
อืม พี่ตาเนาะ
แดงน้ำมันบ่นะ
แม่นเห็นเครื่องนึง
เอาเลยอุ้ยแดงน้าดอกนี่คือคักแท้
ข่อยก็ว่ามันเฮ็ดกองในขาเพิ่น
นะ ก็เฮ็ดก่อนล่ะ ก็ห่มสแบงตัวนี้เป็นแดงขาเตี่ยพี่น้อง
นี่อีก
จุ่มนึง
นี่อีกจ้ะ
จีเพิ่น
ตะเลียมปกไว้
พกไว้ ผู้ทำมันกบแลนนี้แล้วแส่กล่องโดนแน่
ข้าตะโปกเห็ด
เอาผีดอกหนึ่งเนี่ย
ใส่เอาขอบ่เห็นดอกนี่ โอ้มีสิทธิ์รุ่นมีสิทธิ์รุ่น
แดงขาเตี่ยอืม แค่คู่พี่น้องจุ่มงามๆอืมความมันเดาหยางเด้อพี่น้องแต่ละมือ
แม่น
แดงขาเตี่ยยังไงบ่
ได้อยู่จ้า
อ่า รอยแทะ หมดเนาะดีดียังเนาะ
แม่น โอ้ดีดีปานนี้ยังเห็นหมออยู่ พอคนนี้
อ่ะ จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งบ่
แม่นจ้ะโอ
อุ้ยจุ่มยังงามพี่น้อง
้ยเขาทาอยู่เด้อนี่
จุ่มหนึ่ง เฮ็ดยัง
เห็ดแดง
อุ้ยแดงน้ำหมากดอกงามแฮง
งามเนี่ย อืม
จุ่มเป็นพี่น้องแดงเตี่ยขึ้นไหม
ตัวนี้เนาะ
อุ้ยดอกหนึ่ง
มีสิทธิ์หลุ่นแดงข้ามเลย
อืมเฮ็ดยัง
ไอ้ไอ้เมื่อกี้
เฮ็ดยัง
เห็ดเพิงแดงจ้า
โอ้ยเพิ่นพอหลายที่นี่
สามดอกข้างล่าง
อุ้ยสามดอกงามๆเลย
อืม มันเป็นใจข่อยอ่อนซ้อนบ่จ้ะวะ
ดอกสมบูรณ์สำนันเนาะ
อืม
อืม
พูน พี่น้อง
ก่อนหน้าแหงจุ่มงามๆเลยพี่น้อง
เฮ้ย พี่อีกจ้ะ
หมดจุ่มหนึ่ง
โอ้แต่สะอ่อนเนาะพ่อใหญ่
อืม อ่ะตัวนี้เผึ่งดำพี่น้อง อ่ะอีกจุ่มหนึ่ง
อืม
เผึ่งขาลายพี่น้อง นี่สอง
เฮ้ยเนาะ
เอาขอทาแล้วเด้อบาทนี่
อู้
ตัวนี้เป็นแดงหนา
แดงนะจ้า
อีกดอกหนึ่งฝนใบตอง ใส่ใบตองดอกหนึ่ง
อุ้ยขาแม่พ่อใหญ่
เอ้ยอุปุอยู่ อีกดอกหนึง อันยังแถะเพิ่นเด้อพี่น้องจริงๆเพิ่นยังโอเคอยู่ไหนบ่ดอกนี่
แมน โอ้ย
โอ้กันหมดบ่แถะเนาะบ่เอาดอก
บ่เอาดอกเนาะ
อืม
เอาไว้เพิ่นแทะซะเริ่มแล้วเด้อจ้าเพิ่งติ้วจ้า
เพิ่งติ๋วเนาะ เอามาฟังนี่เริ่มเห็นเห็ดเปิงพี่น้อง อะไรอีกดอกหนึงขาเพิ่นเขาแหนเนาะ
โอ้ ขาเพิ่นแหง ถือแหง
ก่อนหน้าแหงพี่น้องจุ่มหนึง หน้าแหล่เด้อพี่น้องนี่ อยากอายหนาบ่ห่มลงดิน
มันขอค่านี่
ขาโอ้ข้างหักใหม่
แมน
ดอกนึง
เยื่อนที่ละนี่
อืม ขาลายดอกบาน
งะงะงะ
บานงะเนาะ
จ้า
งะงะแห้งเติบอยู่ ยังเผึ่งดำบ่
คนดำ
ฮะเริ่มเห็นลายเรื่อยแล้วพี่น้องเผึ่งดำบานนี้จักดอก
พี่ตะพี่
โอ
พี่
้
พี่พี่
ยคือมีแต่จุ่มงามๆแถวบ้านนี่
แมน
เบิ่งในพี่น้องแต่ละดอก
จะว่าบ่
อย่างงามเลย
ไปว่าแล้ว
พี่จุ่มหนึ่ง
โอ้
ถอยมาพี่
ยสาม
เริ่มแล้วพี่น้องบ้านนี้เพิ่งดำแต่ละจุ่มนี่
เริ่มแล้วจ้า แต่สะอ่อนเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะที่ มันส่องปลาจมหาอยู่เลยบ่มันหยังได้พี่น้องสะออนจูมมันงาม
ปูน
ยามแกงนี่ว่ามันไตไก่เขียวกรึบกรึบหวานดีพี่น้องน่าสิเต็มโพนอยู่เนาะ
ปูน ยำปุดปุด อืม
เอ้ยขามมาพี่เขาทาบานนี้เพิงแดงข้ามเนาะแหน่พี่น้องจูมแดง้ข้าม
จ้า อุ ย อุ้
อันตัดอยู่
ย อันตันอยู่เด้อจ้า
โอ้ดอกนึง
พี่น้อง ตาสะอ่อนเนาะ
เอ้ย
สวยขยี้ใจเลย
อีกดอกนึงแดงข้ามพี่น้อง
สีแม่ อุ้ยขาตันเลยจ้ะ
หมานสีแดงหมานสีดำอีหลีมาป่านี่
อืม
นี่จุ่มนึงพี่น้อง
อุ้ย
อ๋อบ่เป็นสัญญาณนะบ่ยายเกตบานี่
คอยว่าบ่สัญญาณกับสัญญาล่ะนี่
<laughs> สัญญาณละโงกที่เกิดแล้วเด้อพี่น้องนี่อีกจุ่มนึง
อืม
ละโงกเหลืองเริ่มแล้วพี่น้องบานี่ พี่จุ่มนึง คือว่าที่บ่ได้พอกันแล้วได้ปีนี้
แมน
เอามีสิทธิ์มีอีกรอบเด้อพี่น้องแนวนี่เฮ็ดหยัง
เพิงน้ำอ้อย
เพิ่งน้ำอ้อย
งามแฮะ
ดอกเดียวอู้ยมันคืองามแท้บ้านอยู่ดอกเดียวย่างงามเลยพุ่น
อืม มื้อนั้นได้ดอกเดียวจูมเนาะ
มันหลายเห็ดกว่าเมื่อวานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
แดงข้ามกับมันเพิ่งขาวก็เห็นเด้อเพิ่งเพิ่งดำก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ ก่อนหน้าแหงพี่น้อง
งามเนาะ
ขึ้นใหม่เนาะฟังนี่เนาะก็คิดว่าขึ้นใหม่บ่ค่อยเห็นดอกอัน
ขึ้นไหม บานเพิ่น
บานเต็มทีนะพี่น้อง
แม่น
มีแต่ดอกกำลังงามๆเบิ่งแน่ยายเก๋งามๆคือมีดอกเดียว
ปาดจะมางามคือข่อยแท้
อืม งามบันคนเบิ่งเนาะ
โอ้คนเก็บก็งาม
บ่
งามไปเบิด
อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
มึงแหน่
เบิ่งนี่
อุ้ย
อุ้ยจังได้จังมีดอกเดียว
หมูไปใส่เนาะ
หลังแหล่พี่น้องงามแม่งฮะรถคนส่องป่ามันคือจอดสง่าแต่น้อมื้อนี่ จอดในพระลานยางโกเลยพี่น้อง ฮะสิแม่นกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี่ ยอดได้ยอดมันมื้อนี้ปุ้ยสุดยอดอยู่พี่น้องเบิ่งผลงานยอดได้ยอดมันก่อนเดินทางกลับพี่น้อง สำหรับยอดได้ยอดมันเสาร์วันที่สิบเก้ากรกฎาคมปีหกเจ็ดสุดยอดเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ หมู่บ้านนี่สิมันพวกเฮ็ดดอกเฮ็ดดินเนาะ
จ้า
เฮ็ดนาแลเฮ็ดดินร่วมทั่วไปแต่ว่ามื้อนี้ ต่างเมื่อวานพี่น้อง
มันเฮ็ดเผิง
มันเฮ็ดผึ่งแดงข้ามเนาะ
แม่นจ้า
แดงข้ามแล้วก็ผึ่งดำ มันเป็นน้ำ เอฟ ซี ท่านหนึ่งบ่เพิ่นอยากได้
<laughs> แม่นบ่จ้า
ก็ก็เลยหมาน ฮะส่วนตานี่ก็สิเป็นเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องเฮ็ดกอแน่ เฮ็ดกอก็เห็นมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
เฮ็ดกอก็ได้ห่มเดียวละสิบกว่าดอก
อืม หลากหลายสีสันมื้อนี้ ดำๆนั่นหายากอยู่เด้อพี่น้องปีนี้ เทิงสีก็ กลมกลืนกับธรรมชาติแน่
สีอมตะ
เกิดกับบ่หลายปานใดบาดนี้หายากเติบอยู่แต่ว่ามื้อนี้ฟุกอยู่พี่น้องพอพอหลายเติบเนาะ
หมูพอเป็นหมูเด้อมื้อนี้
อืม ฮะยอดได้ยอดมันมื้อนี้สุดยอดอยู่พี่น้อง
แม่ก็อยากได้รุ่น
วันตานี่ก็สิเป็นพวกเฮ็ดนาแหล่เนาะเฮ็ดนาแหล่แล้วก็เฮ็ด
นาแลเฮ็ดร่วมทั่วไปจ้ะ
เฮ็ดร่วมทั่วไปเฮ็ดกอนาแหงนี่ล่ะพี่น้องตามที่บอกในคลิป เพราะว่าคนส่องป่ากับยายเกดนี่เก็บทุกดอกสิบอกเฮ็ดทุกทุกดอกเด้อพี่น้องว่าเป็นเฮ็ดหยัง เอฟ ซี พี่น้องที่เป็นมือใหม่ฮับไอ้ฮัดเก็บเฮ็ดบ่แม่นฮับ ที่หัดเก็บเห็ดกะสามารถรับชมคนส่องป่าแล้วก็เบิ่งตามที่คนส่องป่าเก็บได้พี่น้อง เห็ดที่คนส่องป่าเก็บนั่นบ่มีเห็ดเบื่อพี่น้องกินได้ทุกเห็ด
แกงให้สุกเด้อ
ปลอดภัย แต่ว่าขออย่างเดียวขอให้แกงให้สุกเอาพี่น้องคอยลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องพอกันทุกมื้อทุกมื้อแล้วพี่น้องถ้าอยู่ดีไม่แห้ง เข้าป่าทุกมื้อเนาะ
จ้า
บ่เข้าบ่ได้ดอกพี่น้องว่าสิพักผ่อนก็นอนบ่หลับดอกยายเกดคิดเห็นแต่เห็ด ต้องเข้ามาทุกมื้อ
ว่าจะไฟร้ายน้ำกันนั่นล่ะ
พ่อได้ พ่อได้พ่อพี่พ่อน้องนำละพี่น้อง อ่ะดูน้ำกันมือนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ